ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมได้ นำเอามีดสาริกาหลวงพ่อเดิมและมีดหมอสาริกาหลวงพ่อเดิมหรือมีดปากกา มีดควานช้าง มีดปากกานะครับ และมีดสาริกาถึงสิบเล่มมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแต่ผมให้ท่านผู้ชมได้รับชม ก่อนเลยครับเล่มนี้นะครับแต่ผมขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ เล่มนี้นะครับ มีดเขาเรียกว่ามีดหมอสาริกา ช่างสอนนะครับเป็นฝีมือของช่างสอนนะครับสวยงามจริงๆนะครับมีดเล่มนี้อยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบ เป็นทองสามไอ้สองกษัตริย์นะทองสองกษัตริย์นะเล่มนี้นะครับ นาคครับ นาคตรงขอบตรงนี้ครับก็กับเงินครับ ครับดูนะครับดูปากกานะครับ เป็นมีดแท้นะครับ เรามีรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับปีสองสี่แปดสองมีจานนะครับสวยงดงามเก่าจริงๆนะถ้าซูมภาพมาส่องในกล้องเก่าครับ ถ้ามีกระตุดนะครับเห็นเปล่านะปลายนิ้วผมนะครับ ตุด สายกระตุดแล้วก็มี เขาเรียกว่ามี ยาดูดยาสีฟันแล้วก็มี เปลือกไม้มีหมากนะครับแล้วก็มีจีวรหลวงพ่อเดิมนะครับมีจีวรหลวงพ่อเดิมครับเฉพาะองค์นี้ สวยยะมีดเล่มนี้นะครับยาว นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งเป็นด้ามงาฝักงานะครับด้ามงาฝักงารอยจานที่ปักไว้ว่า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับหัวใจพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็นะโมพุทธายะนะครับ และเล่มนี้อีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นทองสามกษัตริย์นะครับทองสามกษัตริย์ เก่านะครับ เลี่ยมเอาไว้นะครับเป็นทองสามกษัตริย์นาคเงินทองนะนะโมพุทธายะก็ <coughs> ยาวนิ้วครึ่งนะครับใบนะครับเพราะใบนิ้วครึ่ง เพราะใบนะครับนิ้วครึ่งครับ ถ่ายยากนะครับถ้าถ่ายในกระจกก็ถ่ายในกรอบก็ถ่ายยากเต็มฝีมือช่าง ช่างสอนนะครับฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับสวยงามนะครับเป็นมีดปากกาด้ามงาปากงานะครับทองสามกษัตริย์ <coughs> แล้วนี้ผมจะเอา มีดสาริกาเช่นกันหลวงพ่อเดิมนะครับยาวหนึ่งนิ้วถ้าเล็กกว่านะครับเล็กกว่าเล่มนี้นะครับเล็กกว่า ยาวกันนะครับเล็กกว่านิดเดียวนะครับ ก็มีมีดหมอมีชานหมากหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะครับ นี่เล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับเล่มนี้ทองสามตรงนั้นเป็นทองสามกษัตริย์ทั้งหมดนะครับ แปดเล่มเป็นนาคเงินทองครับนี่เล่มนี้ผมคล้องคอไว้ ทองสามกษัตริย์นาคเงินทอง เล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็ ช่างสอนได้ตีนะครับแล้วก็มีรูป เหมือนหลวงพ่อเดิมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองแล้วตรงก้นเนี่ยจานไม่หมดครับจานลายมือหลวงพ่อเดิมครับถ้าเราใช้กล้องขยายจะมองเห็น องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้ครับ ยาวหนึ่งนิ้วเช่นกันนะครับ ก็มีรอยจานไว้หมดพระนี้นะครับรอยจานหลังมีชานหมากหลวงพ่อเดิมมีชานหมากมีผ้าเหลืองหลวงพ่อเดิมแล้วก็มี หลายอย่างครับนี่ก็เหมือนกันนะครับผมสะสมไว้ ได้มากมายนะครับหลายหลายเล่มแล้วครับ ผมว่าจะสะสมให้ได้สักยี่สิบเล่มจะหาซื้อทั่วประเทศนะครับผมตามเก็บทั่วประเทศครับ ตามเก็บครับนี่ก็ยาวหนึ่งนิ้วเช่นกันครับยาวหนึ่งนิ้ว เป็นทองสามกษัตริย์ทั้งหมดนะครับ ที่ผม จะมีทองสองกษัตริย์แอบนาคครับมีองค์เดียวครับมีเล่มเดียวนะครับ นี่ก็สามกษัตริย์เหมือนกัน อย่างเล่มนี้ก็สามกษัตริย์ครับทองคำ เล่มนี้เล่มนี้สองกษัตริย์ครับ สองกษัตริย์ สวยงดงามนะครับเล่มนี้สามกษัตริย์นะครับเป็น เป็นงาแท้นะครับเป็นงาแท้ ใบสวยสวย เนี่ยฝีมือช่างสอนนะครับสวยมากเก่านะครับเก่า เก่าครับใบผุเลยผมเอา น้ำยามาเช็ดนะครับน้ำยา คือเอา น้ำมันนะครับน้ำมันมาเช็ด มาล้างมาถูเก่ามากครับ เขาจะรอยจานว่านโมพุทธายะหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ เล่มนี้ก็ท้องสามกษัตริย์เหมือนกันครับ สวยสวยงาม ใบเก่ามากนะครับใบเก่าเนี่ยผมทำความสะอาดนะครับรอยน้ำมัน อย่างเล่มนี้นะครับเล่มนี้เก่ามากครับเล่มนี้รอยจานไว้ผมถอดไม่ได้ครับผม ถักไว้ ถักไว้ให้ไม่ให้ถอดครับก็เป็น ด้ามนะครับด้ามทำได้ไม้พยุงแกะเป็นสลักเป็นพญานาคนะครับแกะเป็นพญานาคงดงามนะครับ พญานาคก็ปักกับไม้พยุงนะครับทำทำด้วยเงินแท้นะครับด้วยเงินแท้ ถ้าผมจะถอดใบใบมันจะเก่าจะพุ้นแบบนี้เล่มนี้เป็นมีดยาวสิบนิ้วครับเป็นมีดหมอควานช้างนะครับเป็นหมอควานช้างยาวสิบนิ้วท่านลองดูใบนะครับ ใบเก่ามากครับลองดูใบครับ เป็นนาคแก้วนะครับดูเนี่ยครับมีดแท้นะครับยุคต้นนะครับยุคต้น เป็นนาคแก้วนะครับมันจะเก่าทำลายตัวเองครับเขาจะจารว่า นามานะอานกนกะกอนอานะอากะอังเป็นหัวใจพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ด้านนี้เขาจะจารว่า อีกข้างหนึ่งนะครับเขาจะจารเป็น มงกุฎพระพุทธเจ้า อิปิโสโสอีอะไรนั่นนะครับมงกุฎพระพุทธเจ้าเล่มนี้เขาจะจาร จะจารทางในนะถอดออกไม่ได้ครับเก่ามากใบเก่าพุนเหมือนกันแล้วผุ ผุยิ่งกันนี้อีกครับ ก็เขาจะจารด้วยหัวใจพระพุทธเจ้าหกพระองค์นะครับนะมะนะอานกนกะกอนอานะอากะอังนะครับเก่ามากครับ เป็นยุคต้นนะครับถ้าเป็นฝักไม้แบบนี้นะยุคต้นนะครับฝักไม้ ฝักไม้แต่ด้ามตัวนี้จะมียานะครับเขาจะปิดไว้นี่ทำได้เขาควายเผือกนะครับเป็นเงินแท้นะครับ ทำหลายอย่างนะตอกแกตอกไว้หลายอย่างแต่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมทำนะครับมีด เล่มนี้นะครับ อย่างนี้จะไม่มีรอยจานที่ใบมีดนะครับเป็นมีดของช่างสอนนะครับช่างสอน เป็นผู้ตีนะครับสวยงดงามนะครับอย่างเล่มนี้ยาวนิ้วครึ่ง นอกนั้นจะเป็น นิ้วครึ่งมีสองเล่มนะครับเป็นมีดสาริกานะอย่างยาวนิ้วครึ่งเขามีสองขนาด นิ้วครึ่งกับหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้ว อย่างนี้นิ้วครึ่งนะ ไอ้อย่างนี้หนึ่งนิ้วนะครับ สวยงามด้วยความเก่านะความเก่าของ หลวงพ่อเดิมนะครับความเก่าเดี๋ยวผมก็ซูมขึ้นมาให้ดูครับเก่าขนาดไหนท่านลองดูนะครับ แต่ตามีเม็ดนะครับมีเม็ดตาด้วยครับความเก่าครับ กล้องซูมไม่ได้นะครับก็ซูมในกระจกซูมลำบาก เป็น ทองสามกษัตริย์ทั้งหมดเลยนะครับทองสามกษัตริย์ทั้งหมดทุกเล่มนะครับมีเล่มนี้เล่มเดียวครับเป็น ทองสองกษัตริย์หน้ากับเงินครับหน้ากับเงิน แต่ สวยมากนะครับ รอยนี้ พระรับประกันเลยนะแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับมีกระตุดนะครับเป็นทองคำนะครับกระตุดตรงนี้หลวงพ่อเดิมที่ส่วนมากเขาจะฝังไว้กับตามสันหรือแต่ไปพันที่กันนะกันนะที่ด้ามนะกันนะกันมีดอ่ะ แล้วก็พันไว้กระตุดแบบดอกเล็กๆแบบนี้นะครับมีดอกเดียวนะครับแล้วก็มี จะมีผ้าเหลืองหลวงพ่อเดิมมีชานหมากมียาดูดมีหมากนะครับมีหมากแล้วผมจะให้ดูนะครับจะเห็นหมากอยู่ เอ๊ะผมเก็บไว้หมดแล้วจะมองไม่เห็นครับ ครับไปเห็นหรือเปล่านี่ครับมีผ้าเหลือง มีชานหมากเนี่ยตรงปลายนิ้วผมนี่ผ้าเหลืองนี่ชานหมากนะครับ พวกนี้เป็นเปลือกไม้ อยู่ครบนะครับครบของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับเขาใส่มาว่า ยุคแรกๆเลยครับยุคต้นครับหายากหาดูชม ท่านผู้ชมนะจะหาดูชมได้ยากครับไม่เคยพบได้เจอนะเขาสร้างน้อยนะครับมีดสาธิกานะครับแต่มีดปากกาเนี่ยจะพบเยอะครับมีดปากกาขนาดนี้นะครับ ปากกาขนาดนี้นะจะสี่นิ้วเสร็จๆนี่นะครับ สร้างมาเยอะ แล้วก็แต่มีดสาริกานี่แพงมากครับก็เล่นหากันกระหลัก แสน ปลายๆถึงหลักล้านบาทนะครับมีดเล็กๆแบบนี้นะครับ มีดแบบนี้นะครับแล้วที่เขาเล่นกันเขาไม่มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับหลักแสนถึงล้านบาทนะครับของผมยังมีรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมอยู่มาคู่กันเลยนะครับ บางคนก็ บางบางเจ้าก็อยู่ในกล่อง ในกล่องไม้เขาจะจานรอยจานที่กล่องบางเจ้าก็อยู่ ใน เขาแล้วแต่เจ้าของครับถ้าเขารักษาไว้มันจะมาสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับมาสภาพเดิมๆท่านลองชมดูครับมันจะมาครบชุดแบบนี้เลยครับ ถ้าของที่โบราณนะเขาเก็บไว้จริงๆนะครับที่ผมได้มานะครับดูนะครับ ถ้ามีชานหมากมี หมากมีกระตุด เขาใส่ไว้ในนี้เลยนะครับใส่ไว้นี้แล้วเก่ามากครับก็สามารถเอาไปพิสูจน์ได้กล้องจุลทรรศน์ได้แล้วหาความเก่าหาเป็นแบบตัวชี้วัดได้นะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ท่านใดสนใจก็หลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ติดต่อทางไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ทางช่อง YouTube อาจารย์หม้อได้ทุก ท่านนะครับเบอร์นี้นะครับแต่เบอร์ไลน์นะครับวันนี้กราบขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ